ชีระยะยิตีน้ำเลงว่ามักทุก
<laughs> มักทุกโอ้ยหมูนอลีนะกุ้มนี่นะเนาะ
ซอยเดี๋ยวแม่
ยาโหนายา มันสีมัด
จ้างเบอร์ตามมา
เอาแล้วนะ บอกว่าเอาเบิ่ง
อะอะลักเบะเทาะเบทิมบ่นี่นะ
เขาใหม่บัดนี้นะเขาใหม่นะ
ปา
แนวดีขนาด สบายดีสบายดีปีใหม่เมื่อสุขุสุคนเด้อมื้อนี้มากินปีใหม่เฮิรนชาวสิท่าพี่น้องเอ้ยคนนั้นมี FC เพิ่นผู้หนึงใจดีใจดีแล้วก็ฝากเงินมาเฮออันเลี้ยงทีมงานพี่น้องเอ้ยคือสาวสิท่าเลี้ยงทีมงานแล้วก็เพิ่นซื้อหมูเฮ้อตัวหนึงแล้วก็ซุมคอยก็พาเดียวมากินเพิ่นเชิญมาแล้วก็มาพี่น้องเอ้ยหลายคู่หลายคนได้มามื้อนี้ก็หลายทีมงาน ทีมงานที่เข้าป่าเข้าดงน้ำเดียวล่ะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ ข่าวบาวาดเพิ่นกับพาเดี๋ยวไปซื้อเบซื้อพี่เลยละพี่น้องเอ้ยอันกินอันนั้นละกะเฮากะม้วนซื้อเดียวเฮฮาจักหน้อยนะพี่น้องเอ้ยก็หลายคู่หลายคนอยู่นี่เพิ่นกำลังอันโคหมูอยู่พี่น้องเอ้ยนี่สาวโซนที่โลวาดนะ
สบายดีค่ะไปซื้อบี
ซื้อเบยังได้มาสุดรอสาวซีเลยนี่กะยืนเพอเวอร์อยู่
สบายดี
<laughs> เป็นตำรวจวันนี้ฮะนี่มาแล้วบาวาดไปเอาเบแล้วมาแล้ว ตอนนี้ก็มาหลายคนตัวเลยพี่น้อง สาวไร่พรคนงามก็มานี่
คนงามบ่นะ
สบายดีปีใหม่เด้อ FC คุณเลิกพี่นอดคอยก็คอยมาแล้วเด้อ
เออ
มักคอยได้เด้อบ่
มาคอยในเด้อคอยมีผู้มาก
บอ
แม่ตากับ
สิเลอร์ภรรยานะคุณน่า
ไม่ได้มา
ไม่ได้มา เป็นเนเลอร์ไป
มีสบาย
ไปโรงพยาบาลนะ
ใครได้แล้ว
เออ ว่าอย่าไปจอบยังได้ไปอยู่หัวหน้าเอ้ย
เฮิงเลยยังไป
มือมืออื่น <laughs> มืออื่น
อย่าว่าด้วยตอนเมาก็ยังไป
บอแล้วจะไปอะไรแล้วตั้งใจอยู่
อย่าว่าสารัตแค่นี้
ชิเลอร์อันนั้นนะเล่าโทนะ
เราโทษสบายดีพี่น้องเราโทษบ่
เล่าโท
จังว่ามื้อนี้ยังงอมงอมๆอยู่มื้อนี้ยังมีขึ้นเยอะไปเลย
ยังงงเป็นอะไรยังมีขึ้นเยอะ
เออมันมันทะเลเฮากับวันนี้นะ
แมนมาเนาะ แมนมาเนาะ
ก็มันเฮาได้ทีเสจังหวะ
หลังมาหลังมารถ
เออ
อันนี้วุ้นเส้นบ่
แมน เอาลงเลยค่ะ
ตอนนี้สารพรกำลังตัดผักแล้วก็เอาวุ้นเส้นเต็มพี่น้องเอ้ยเต็มอันนี้นะสารพรจะกินผ้ากินหมูกระทะอีกแล้ว
โอนอีแล้ว
อันนั้นกลุ่มผู้ชายกะเพิ่นจะเฮ็ดไปเลยกะแล้วแต่แล้วแต่ผู้เยอะเนาะเพราะว่าหมูทั้งโตกินแนวเลิกกะเฮ็ดแนวเลิกกะเฮ็ด อันซุ่มผู้หญิงกะอย่าลองกินหมูกระทะ
อัน
อัน
สาวสอนเนาะอย่าเพิ่มน้ำหนัก
เพิ่มน้ำหนักซำนี้มีพ่อ
น้ำหนักจะสอนหน่อย
ยังมีฮอดร้อยโล <laughs> ยังมีฮอดร้อยโล
เห็น
น่ะอันนี้เฮ็ดเข็มเฮามากะแล้วก็มีวุ้นเส้นน้ำแน่น้ำจอกน้ำจิ้มเขาก็ซื้อมาแล้วพี่น้องเอ้ย อันพักทางพุ่นกับสาวสิท่าพุ่นกับสาวพรพุ่นเฮาเอาอยู่แต่โซนสาวซีพุ่นสาวพรเพื่อกับมาได้อพี่น้องเบิ่งมื้อนี้นะทีมงานนะเพื่อแน่สาวพรเพื่อแน่มาไล่ด้วย
มาบ่
อ่า
คนอาปะซี่อยู่สะพอนมาปันสาวสอนสาวสอนสะพอน
สาวสอนสาวพร
เฮ้ยสอนหลายสอนก็ได้
บ่าวมอนสาวพอง
บ่เฮ้ยสอนหลายสอนก็ได้
โยคนงามคันคนงามนะเนาะ
สอนสองพ่อนสอง
ซื้อสอนละงามโลด
จักเปิดหลายคนนี่นะผู้อีก
หลายหลายๆคู่หลายหลายๆคนเนาะ
เอาเฮากับผู้เขาละแม่ชื่อพ่อละงามโลดเอาละแม่
แม่นว่าสิพาละงามโลด
แม่นดอก
ไม่สาน้อยก็มาบ่นะกินพวกนี้
สบายดีแน่สบายดีแน่
กินผักกินผักที่
กินผักซี่
สบายแน่แน่
อืม
สบายดีด้วยลูกสบายดีด้วย
สวัสดีเลย
สบายดีเอฟซีทุกคนวันนี้
คือทุกคน
ว้าวว้าวมุนมุนแน่ว้าวจะแก
กัน
ฮะ
กัน
อีลามาให้เพื่อนนี่
ไปเถอะที่ตกมา
ขี่รถมาอ้าวถามว่ามากินเพื่อ
ผมขอก็
ฮะ
มากินหมูวันมากินหมูกระทะกินหมูกระทะ
กินหมูกระทะ เออแซ่บบอกกินหมูกระทะอีลาเคยกินบ่
กินกะ
มีมาบ่คนหน้าดอนนะ
พี่เพชรมีน้ำนะว่าคือยังเขาว่า
อันนั้นมันคนทางนี้ก็พาดีล้างพักค่ะงูฮะมันนะ
วัยรุ่นนั่นละ แต่ชาวชีเดี๋ยวพวกวัยเท่า
มีเวลา
มาแล้วสามล่าง
มาก็มันมีออกขนมห้าบีเอ็นได้น้ำอีบอสนะ
เสียงจงจง
เนี่ยลืมพี่ละ
จานี่เชียวตลอดเฮ้ยอยู่หิน
พี่ละบอกเนี่ย
ไม่โทราได้เปิดโทรามัน
อืมล้างพักพี่น้องล้างพักเมื่อกี้นี้มันมันบิรอดนะนี่ฮะมันพักสี่พักพักสี่พักห้าพักหกนี่นะฮะมันยาว เดี๋ยวห้ามาเอา
โอ้คนคนก็งามพักก็งามเนาะ
อาลีบาโอ้ยอย่าได้เงินเท่าผู้บาทเด้มีแห้งไรเติบได้ไรหมูยองงาม
ยกแล้วแม่น้ำนะยกทิมแล้วแม่
คันนั้นคันค่อยบีล้าง อันนี้กับเขาขึ้นระบียองงามแล้วตอนนี้เฮามาล้างพัก อารมณ์ดีได้ชุมพลนะ
โยเนาะได้กินหมูกระทะอารมณ์ดีแล้วเนาะ
มาล้างพักพี่น้องเอ้ย อืม มาล้างพักซอยเพิ่นซุ่มซุ่มทีมชายกาโคหมูอยู่ซุ่มเฮาก็มาล้างพักไปพี่น้อง
โหเด้อ
สาวเลยพรยอดโอ้โหอยู่ไม่มือยาอยู่
ดูนี่เลยกับเจ้าก็เยอะเอิญเนาะ
เออ มื้อนี้มากินหมูกระทะเฮิรนสาวสีท่าได้พี่น้องเอ้ยบอกแล้วบอกอีกยันพี่น้องมีผู้จัก
โอ้ยจำมูนั้นไปเลยจะน้ำตาออกเลย
เพิ่นมีผู้มาเลงได้พี่น้องเอ้ย FC เพิ่นใจดีละเลงละซุมคอยกับพี่มีผู้ละลายพี่น้องเอ้ยมีแนวสิ่งตอบแทนเนาะและพร
มีแต่ใจนี่แหละ
มีแต่ใจขอขอบโม
เบิ้ง
ขอขอบบุญขอบคุณเด้
จะซ่อน
อปึ้ง <laughs> ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆที่อันปึ้งแล้วก็น้ำแล้วก็จะดิบเต็มหน้า
เห็นไหม
หาเงินหาคำมาเลงซุมคอยแล้วก็ขอเฮ้ออันหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าต่อไปเด้อขออัน แมนขอเฮ้อเพิ่นอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีสุข
อยู่สำบาย
เจริญเจริญต่อไปนะคะ
สาธุสาธุ
ซุมคอยกะ ขอให้เจริญเจริญคือเดียวปีใหม่นี้ก็ได้ นี่เพิ่นกำลังปาดอยู่พี่น้องสุคอยล้างอันพักกันแล้วแล้วล่ะล้างพักแล้วเพิ่นกำลังปาดอยู่ หลายคู่หลายคนได้มากับหลายทีมงาน
พอก็งามแห้งมี
หั่นค่อยล้าง
จะจะเฮ็ดแนวเลยอันนี้
ปิง
อย่าปิ้งห้าวนมมัน
นมมันไปล้างก่อน
เออ ปิ้งเชื่อเลิศบ่โอ้ล้างไหม
เดี๋ยวปิงบ่
นะอันเล็กอันนั้นเขาโอ้ย มันดำนั่น
เล็กปิ้งล้างปริงบ่
ล้างสิปิ้ง
ห้าวนมมันพี่น้องเอ้ยละอันปิ้งเชื่อรับเลิศ
แซ่บได้เนอะ
อืมโอ้หัวหน้าไม่เอ็ดผู้เผาทนมมานี่
โอ้ของมากได้
อ่าน <laughs> มีบอกก็รู้จักอยู่แล้วเบิ่งคนกะมักทนมมานี่
เดี๋ยวแนวมัน
หูกับนมบ่
อืม ของอันนั้นมันก็มีนี่ต้นทางลุมพี่นี่นะ
พี่เลอนะ
กระบะลุมพี่
พี่เลอ หัวหน้าเด้อเว้าในนั้นเด้อ
เดี๋ยว
อะไรเฉพาะคือมีเอ็นเฮาจ้อยช่อยเขาไว้นะมีมีนี่พายโตนี่
ไปตู้วิเศษ
เจ้ามีจ้าเอาชิ้นชันมันมันเฮ็ดเชื่อหมูกระทะนะอันอันอันหมูสามชั้นก็ได้เฮ็ดหมูสามชั้นก็ได้เนาะ
เฮ้ยได้ตอน
เอ็ดหมูสามชั้นอันเรื่องมันนี่นะ
เฮ้ยจะป้านะจ๊ะ
หมูใช่ค่ะชิ้นดาด
เชื่อมาวีดมันเฮ้ยคิดว่านะ
นะอ่านเฮารถแน่เอ้ย
บ่ได้บ่ได้พี่นะ
เอามาวีดมันเลยจ้ะกินนังอันนี้มันอยู่ นี่ก็ฮีหมูเนาะกินหนังกินหนังแห้งมีแห้งไปเลยท้องห้องจอกแจ๊กจอกแจ๊กใกล้น้อยแจ๊กไปเลยลูกกระทอง
จะภาพตื่นสวาย
พี่เรวาดนั่นนะ
หูมันได้ดิ น่ากินเวนะ
โอ้ยี่กินหูเด้
ก็จะมาได้ดังนี้เขาก็เย็นตอนมาวาดช่อย
โอ้มาวาดซอยหูปิ้งหูบ่
เปงมาแจ้วจู
ยังไงยังไงยังไงเฮลซี่เฮลซี่
ไปไม่ได้เออชิเลอร์หูมันนะ
กินยังหมดละ
ไอ้พ่อย่าแล้วนี่กินเถอะมึงอะ
แซ่บอ่ะ
ทำไหมลูก
หัวหน้าไรดีแล้วกินบัดนึง
โหหน้ากะโหไหลไข่เยอะ
ขาปิงขาปิงน่ะมึงดูเฮ้อนะ
คาฟี่ก็ยังไม่ได้กินอยู่
ไม่ได้กินอยู่ นะนี่ไม่ได้ปิ้งก็ได้กินนี่นะ
พ่อก็หาก็ได้กิน โอ้ยหมูนอลีนะกุ้มนี่นะเนาะ
ซอยเดี๋ยวแม่ปีได้ก็เดี๋ยวมามีมีดนั่นนะ
ครับพี่น้องไง
โอ้ยดีแหละมีผู้จะซอยนะ
เออจะช่วยบ่
เฮ้อคอยถ่ายเฮ้อจ้างเงินได้
ซอยในตับมันนะ
เอามาเงิน
มีมี
เด้อคอยเอานั่นก็เด้อ
เชื่อเลิศด้วยนะปีปิ้งปีท่าไปเลย
นะไล่ทางนี้ไล่
นี่เด้อผู้เริ่มมากินนมนะอ้าว
สุกแล้วปิ้งนมเนาะ
ทางนี้
นมมีแต่มันมันเบิด
แม่น้ำนม
มีแต่น้ำนม
แม่น้ำนมมัน
ชิเลอร์ชิเลอร์หัวหน้าเว้าได้บายก็มีแห้งได้บายแล้วบ่
บายแล้วบายจะชื่อมีกินได้
ทางได้บายทางได้กิน
บายซื้อ แมนบ่
บายจะชื่อพี่กินซ้ำ
วิได้กินบายซื้อก็มีแห้งพ่นเรา
เออ แต่ไม่ได้กินนอนไม่รับอีกเหรอ
บายเพ้อ
เออ
บายเพ้อ
ไล่นม
ใบนม
บายนมนมหมู
นมถึงนี่
อาหารบายนมเบิดเลย
หมดละ
ใบนมนอนบ่
มา มากินตับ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 
นาน <laughs> เมย์มันก็ยิ้มยื้อแล้วแหละได้กินตามกลางคืนนะ
สลาสลาจะแตะเอาแต่ออก
อ้าวยกยกยกตำจอก ตำจอกแล้วละมาอัน มาเฮ็ด อันนี้ปิ้งซีนสาวไรพรซอยเฮ้ยพอพอมาตำหลังหมู่
เฮ้ชีวิตยากจะดีน้ำเลงว่ามักทุกข์
มักทุกมักหยะบ่
นั่นแหละชีวิตยาก
มันแซ่บได้เนาะมันซีนแกมเอ็นเนาะ
เริ่มอืมมันคนละอย่างเนาะ เอาเชื่อรถบ่
ฟันก่อน
เอาถ้วยมา
กำลังกำลังโมน
อาจอกนอนรับ
ลงในโพจักหน่อย
แม่
蓝牙断开。
ดีแม่ ก็กินยาก้อนไข้ใช่ไหมมันมันโดนเอาละอันนั้นคัน
หมูกระทะเฮาเด้อนี่เด้อหมูกระทะก็ได้หลายเลย
กินยาก้อนไข้จะเสียชิ้น
เมืองยอด
ไก่คนมีกินก็
พี่เลอเนี่ยนี่นะ
อันซีนแล้วก็ดูแล้วก็ตับ
จุนี่นะคำเขาเขาลังเริ่มเมาเด้อ
ลงแกงลงขาเลย
ลงแข็งลงขาน่ะมันนี่นะตับมันเลยเนาะเพิ่นซอยจะเฮ็ดซีนดาด
บ้านเลิกกินยาก่อนไข้
น้องคอยกะโหละอีกละอ่อยจะพี่น้องเอ้ยพี่ฮู้เริ่มฮู้ลาวพี่เลย
จับดูก็เข้มรถเข้มขี้มือเข้มขี้มือ
收音机。
บ่ได้ เก็บกี่ดัง
คันมีจับว่าเอาว่าจับเนาะ
เก็บมือนี่เก็บกี่ดังพอจะกัน
กินได้เราก็เริ่มแล้วแล้ว
蓝牙模式，蓝牙正在连接。
เยอะมาเลิกกันไรยากินยาไรยานี่ชุยจักวิลวิยา
เขากินยาก่อน
ใจคิดใจไว้เลย
บ้านเลยบ้านเลยกินยาก่อนไข้เนาะ
กินยาก่อนใคร
ระวังพันให้เด้อเฉพาะโอ้โหลายเด้อ
เจ็บท้องละ
มายังละใครกินยาแล้ว
เยอะยันไข้เด้กินยาก่อน
เจ็บท้องกินยาแก้ไอไปเลย
หมูได้แล้วก็
ตาผู้เฮ็ดก็เฮ็ดผู้ฟังเพลงก็ฟังเพลงพี่น้องเอ้ยเซอะเซอะเซอะเอ๊ะเอ๊ะ
อะไรแม่จะ
ฮัลโหลหัวหน้าอิ้วอิ้ว
ที่นี้ชงต่อ
ยังศีล
เอ้ยหมดเด้อหมดเด้อ
ตามจอกตามจอก
หมดได้
จดอีกก้อนมานี่
ตามจ้างแต่แล้วมัน
เม็ดเม็ดเม็ดหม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 ด
หมดอยู่แล้วหมดอยู่แล้วว้าวว้าว
กินแล้วได้เดียวนึง
มีหมดอยู่
ของเฮาเพื่อลายก็ได้ซะ กินเลย
เฮ้ยให้นะ
เพราะไม่ช้าให้
ให้เอาไปได้ ให้แดดแม่
ให้แทนแม่
ให้แดดแม่
แม่กินเวลายทำให้แทนแม่
ให้เอาเวลา
สิบบาทจ้า
เอาแล้วนะ บอกว่าเอาเบิ่ง
อะอะลักเบะเทาะเบทิมบ่นี่นะ
เขาไม่แบบนี้นะเขาไม่
ปาต
ไม่ไม่
เออ
นะพ่อทิม
มาหดหดมาหดตุยบ่นี่เออ
แน่
กินแท้แล้วเด้อ
สองจ้องเจ้านั่น
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เห็นบอกควายแห่มันต้องแพ้แบบนี้
เออเฮ้ยมันแห่ไปโลดมือนี่นั่น
โบ้
โอ้พ่อกินแทนไม่ได้บ่
หน้าพระจดาพระจดาเฮยแล้วเห็นบ่เบิ้งแล้วบ่จักนะ
อืม มันเครื่องจอกช้
แห่
เฮ้ยพอที่มีพี่กลับไปดิกูได้เห็นบ่บ่คนจับดีก็กินเพิ่มหมูเพิ่มมานี่
ทางเยอะพรแน่ทางจะกินกระดูกแน่
มาเด้อทุกคน
แอลดีขนาด อ้าวสาวพรเพิ่นกำลังปรุงสินดัด
ไม่จะถามว่าตัวอะไร
เธอได้หลายเนาะเธอได้หลายมันจังโน่ได้หลาย
เออเสื้อลายเข้มลาย
ไม่กระเปิงหลาย
เสื้อลายมันนั่นหมดได้เสื้อลายได้
เสื้อลายแห้งแซ่บ ๆป้อเนาะ อันนี้ทุกคนเลย เธอนี่อี
นี่บ่ไมโคร
โน่แล้วโน่อีเออแม่โก้แล้วนี่นะ
เมโคโหพระ
แม่โก้ตาเล่แล้ว
เด้อ
แม่โก้ตาเล่แล้ว
เล็กไม่ได้เห็นหมดเลย
ตาเล่
เออเลยพร
ตาเล่ พอเล่นก็พอไอ้ลูกลงแล้ว
ปักนะ
ปากมันโหล
แปลงปากปักลง ไม่ได้กินง่ายดอก
แน่ ต่อไปก็ก้อยได้นี่
เส้นจะแข็งมาแต่หึงละ
วางนี่คอยบีบ คอยเนี่ยจะเป็นก็กันเวลาเมาเดี๋ยวนี้นะเป็นบินโฮ
เป็นเลยได้บ่
ฮะ
ลองเบิ่ง
ยาวมานะ
เอาลองเลยว่าได้ภาษา
อืมลูกก็ขึ้นแล้วเนาะแดงไว้นะ
เปิดเปิดผู้เปิดผู้เบล
นี่เนาะขึ้นแล้วเนาะ
เออขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
กว่าจะได้กิน
โฆษณาเลยโฆษณามานี่นะ คันคันรายการก่อนโฆษณา
ท่านรายการก็เต้นด้วย
เจ้าขายยาก่อน
แมนนั่นนี่แหละ
กินยางอันนี้นะเห็นบ่ยาง
หมูกระทะบ่เลยนะ
กินยางบ่
เออ
แต่แต่ไม่ว่าเฮาช่อยเองมันก็เลยต้นมีงามมันนะ
ตอนเยอะ
เขาเพิ่นซอยเขาเพิ่นซอยเฮ้ยจะหงงานบ่
อันแมนคนโรงงานช่อยนะงามเฮาช่อยนั่นมีงามตามเฮากิน
เอางาน เป็นแต่เป็นแต่ย่านแทงกันใช้ไก่อะไร
คือเพิ่นน้อยก็เนาะไม่ถูกเลย
ย่านย่านแทงใช้ไก่
คือเด็กก็อัดเชฟลีนนี่
ห้ามเอาทางนี้เด้อต้องเอาทางนี้เอาทางนี้ล่ะ
เออ
สู้มันละไปกินเฮแล้ว
นี่อันนี้เราก็เริ่มจะสุกแล้วนี่นี่มันก็ใช้ได้อยู่ดิ
เออสุดยอดสุดยอดได้แล้วจำนี้
เก้าสี่มันมีค่อย
นี่ค่อย
ที่ไม่ถูกเธอที่มีเป็น
โอ้โห
ฟังเด้อคอยว่าคัน
แนวเลิกพี่น้องที่ไม่ถูกนะ
คันคีบไม่ถูกพี่เป็นนะตื่นเมื่อเช้ามาล่ะเฮ้อเผามานึงแล้วคีบก็มีมันจังเป็น
มันนี่มีไม่ถูกคีบลามีเห็นไม่ถูกเธอ
ฮักฮักไม้ยเหม็นเต็มแล้วบอกนะ
เออ
สุกแล้วบอก
นี่
เต็มสิกินแล้วมันนี่นะ
นะ
คอยกับเต็มนี่เลย
ไกลแล้วล่ะ
บิจักเนี่ยกินได้บ่อ้อยเด้อ
จักได้กินบ่จักได้กินเอาเอาคีบแล้วกะไปเถอะมา
เออ เออมา
คีบแล้วก็เฮอมาไม่ต้องกิน
มาจริงๆเลยมานะ
ทีหลัง
อย่า
บ่มีฟ้องบัดนี้
ช่วงนี้เฮอลูกหลานกิน
เฮ็ดสะพอนเต็มเป้งเต็มเป้ง
ลูกหลานกินอิ่มแล้วก็ทางทีมงานผู้ใหญ่เฮา
มาแม่มาแม่
กำลังนะ
อย่าเอาจักโตตัวแม่นะ นี่ทางนี้จะได้ตัวแม่
ครับนี่ครับ
ทางนี้ตัวแม่หลาย
เลี้ยงหลาน
ครับใช้นะผู้ใหญ่ครับใช้นะผู้น้อยเลยทางนั้นนะ
เลี้ยงน้องใหญ่เลี้ยงน้อง
ปลาโตอันนี้ก็คิวเล็กน้อยไว้นะ
แซ่บ
แซ่บแต่ว่านี่
มื้อนี้มื้อนี้นั้น
เบิ่งแน่เบิ่งแน่
เชิญ
อันคนที่โซกามูนี่นะ
อันนี้กี่โชว์กูมูบ้า
เออ มีออกกันมานี่
เออบับ
ออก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 
บับผู้บ้ามันมักลายแท้ๆนี่นะบัดเบมันไปเยอะลาย
สะใจกูเด้ อันนี้อันนี้นะผีเย็นเด้อ
เออ
อันนี้นะผีกูก้มเด้อ
เออ กินเมิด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 
ออก
เมิดตายว่ะดิ
ออกร้อยแล้วจะฟ้องพันนี้
อืม
สองร้อยแล้ว แม่โก้แม่นมาสามร้อยแล้วเจ้าน่ะ
บ้าไม่เลยสองแก๊สทุกคนเลย
หมอจีแล้วมาอยู่ไม่ได้เลยหมอจีเลย มี
แซ่บบ่สับรา
ไรบ่
เออสาวดาพรเป็นเป็นเมนเซิร์ฟเลยมันนี่
แซ่บ สาวไล่พร
สาวไล่พร
พอ
เดี๋ยวสาวดาพรเจอสาวดาพรนะ
เจ้าเจ้าดาบอนได้กินเต็มเต็มๆคะแนนนะกิน
เป็นอะไรเป็นอะไร
ฝีมือสุดยอดเลย
ชุดยอดบ่
เออเป็นแม่เมาอยู่โบโซ่มาแรงนะ
ค่อยค่อยไปได้เห็นชักเจ้ากินกินนี่ จุ่มเอาไม้ดูเอาไม้ดู
ยุกแล้วเนาะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาข้าวเยอะเนาะ
เออ เอาเชือกก็ได้
เอออันนี้เดี๋ยวเฮาจะเกณฑ์ทำอีท
อ้าวหือ
บ้าบ่ว่าไม่เคยกิน
สุดยอดเลย
อิ่มอยู่
เรื่องบ่ว่านะ
อะไรไทยกูแน่
กินกินกินอย่าเบิ่งเลย
มึงได้ได้คลิปนึง
ไม่ทู่เฮิรนสาสิท่านี่แหลมๆนะ
เออนี่คือบ้านไม่ทูเพื่อนบ้านเพื่อนเมืองเพื่อนเนาะ
เออ
เปิดตู้ก่อน
ไม่ไม่วันก็จะมีมีแหลมนะ
ว่าเจ้าชามีเคยมีไม่ทู่จากเธอก็เลยว่าญาติมีไม่ทู่ฉันเนาะก็เลยชื่อมาเว้น
เพิ่น คีบไม่ถูกอีเป็น เอาคีบน้ำมูลนี่จากบาทด้วยสินะ
บ้า
มีสินชุกอยู่บ่เด้ชุกอยู่ในกระได
มีชุกกับว่าชุกก็ตาลายละ
เออ
เชื่อน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเด้น้ำจิ้มเฮ
ได้
ป้าบะปันบ้านหน้าเพิ่นมักเพชรอะไร
ไว้เด้อสามนาที
เอามา
คอยมักเพชร
เด้อ
คิดพงเจออี
ได้ขอได้คอยมักเพชรได้ขอได้
ชูชาชูชาชูชา
อื
อ
มื
มแซ่บ
เป็นยังไง
เฮ้อเจ้าเจ้ายาโหนายา มันสีมัด
จ้างเบอร์ตามเฮา
นี่นี่แจกกันเลย
กินพัด เอากระดูกเต็มรถเลยนะ
นั่นน่ะอาปะนั่นนะ
คือกินนี่เห็นเต้นดีก็ได้แอวอ่อนง่อยๆเจมันเว้าจมูกแอวอ่อน
แม่ตาลายบ่เบิ่งคนนาน
มาได้ เบิ่งนี่อันนี้ก็ยังเต็มอยู่ พี่เลยแล้วทางนี้นะ
คัดเฮนเด้เฮ้ยจะทอนไม่เอาจากเธอ
โพดกระโพดมักโม่มักแตง
ฮะเอามา
เต็มจอกโลดเฉพาะคือกะโพดกระโพดตำจอกน้ำเพื่อก็
อากิเบง
ตามกับโถยนี่ก็ได้นี่ตามบ่
ฮานาชัว
ยกแม่สะพาน
ฮานาชัวเต็มเด้อ
มาเต็มเด้อเอาล้น
อืมไม่เชื่อเรานะหมอเนี่ย
บ่ มันจะเพิ่มแก้วอยู่ฮะ
ลูกเพิ่นน่ะก็ต้องลูกเพิ่น
เจ้าได้กับเจ้าอีมาไทย
มาแม่แหละ
เฮ็ดพอดีนะบอบอโหนาอย่ามือ
มือแล้ว
จ้อง
อันโคได้โคได้โคได้
แม่แม่เป็นสบายอยู่
โคไม่ได้
โคเม
โคไม่ได้
เออกินจำนิกาคมกใจหลายๆแล้ว
โอ้
โยลาวหักเมเนาะ
เออ
โคไม่ได้โอ้
โอ้ยเพิ่นพี่ฮักลูกฮักแม่เว้า
อืม อ้าว
แต่ละมือก็ลูกแม่และเลงเกอ
อันนี้ อันนี้ว่าอยู่กองเลยทุกคนเลยว่าอยู่กองเลยว่าหลังกองตั้งหน้าได้เนี่ย
โอ้
ลูกแม่และเลงเกอได้
สาวซีเพิ่นคือละเมาแห้งนะจ้อง
นำเจ้าแล้วได้เบเลยนะ
จ้องรถหัวหน้าพี่เมอเลยนาย
อามาไม่พอนะ
แล้วแม่ม
นี่แต่ละคนก็เยอะพาเดี๋ยวมือเลยพี่น้องเขาย่อยเขาย่อยมือนี่หัวหน้าประซิวก็ติดจักรถมือแล้วล่ะทำแล้วพี่น้องเอ้ยโซโลสะเลเดี๋ยวจะมือคอยกะยุไปอยู่แว่นมาเซอร์ตาพี่น้องเอ้ยจักมันมาตะเลิกแว่นนี่ก็ได้ เต้นแอะเต้นแอนพูดเจ้าเอ้ยแว่น แว่นมาบิวมือ กินอันนี้ก็จนหมดเหลือเล็ก ๆ น้อยๆพี่น้องเอ้ย
เบา
จำนี้ก็ห้าวก็พอมกพอใจแล้วล่ะอันกับอัน FC ที่ฝากอันคือหมูมาสู่พี่สู่น้องกินกับพี่น้องขอขอบคุณขอบคุณเด้อเอาพี่น้องคลิปนี้ก็จบทำนี้ก็เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่เด้อขอขอบคุณขอบคุณ
เปิดเพลง ฮัดเปิดเพลงฮัด
FC อัน
ไม่ใช่แต่ไม่นั่งเลย
บอแล้วบออีก FC ที่อันเลี้ยงพวกเฮาเนาะสาวซีมาอีกแล้ว ขอบคุณขอบคุณเด้อสบายดีปีใหม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเมื่อสุขูสุขคนบ๊ายบาย ปีใหม่พาใหม่ เป็นจิตใหม่ใจใหม่เด้อทุกคน